สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องของเรานะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับการรายงานสถานการณ์ร้อนระอุที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งขณะนี้เรียกได้ว่าเข้าสู่ภาวะที่เดือดระอุอย่างไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ในตอนนี้เองความตึงเครียดไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่พื้นที่ชายแดนเท่านั้น แต่ได้ขยายวงกว้างไปสู่มิติทางยุทธศาสตร์ และภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลก ที่จะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อเสถียรภาพของทางภูมิภาคและเกินกว่านั้น สถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ในขณะนี้ ไม่ใช่แค่การปะทะตามปกติ แต่คือบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นและอธิปไตยของชาติเรา ย่างเข้าสู่วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับท่านผู้ชม นับตั้งแต่วินาทีแรกของการปะทะที่เริ่มขึ้น กระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ทางฝั่งกัมพูชาสะสมไว้เป็นจำนวนมหาศาล ก็ยังคงถูกระดมยิงเข้าใส่แนวป้องกันของไทยอย่างไม่ลดละ ทุกนัดที่ถูกยิงออกมาไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายทางกายภาพ แต่ยังสะท้อนถึงเบื้องหลังของเงินเทามหาศาล ที่ถูกใช้ไปกับการสั่งสมอาวุธร้ายแรงเหล่านี้เป็นเวลานานนับสิบปี ใครจะว่าอย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ชม แต่ภาพหลักฐานที่เราได้เห็นช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้น ชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหนองจานหรือบ้านหนองย่าแก้ว ภาพของกระสุนที่ตกลงมา การระเบิดที่สว่างวาบกลางความมืดมิด ล้วนเป็นคำตอบที่ยืนยันว่า กัมพูชาได้มีการเตรียมการเพื่อการรบกับประเทศไทยมาอย่างยาวนานและเป็นระบบ ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน เราเห็นหลักฐานเหล่านี้จากอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ถูกนำมาใช้ การฝึกซ้อมที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดนะครับ เพิ่งจะได้รับข่าวกรองที่น่าจับตาอย่างยิ่งว่า กองทัพกัมพูชาได้เริ่มดำเนินการฝึกทหารเรือชุดใหม่จำนวน สามสิบ นาย การฝึกนี้ไม่ได้เป็นการฝึกทหารทั่วไปนะครับท่านผู้ชม แต่เป็นการฝึกที่เน้นการใช้อาวุธไรเฟิล เอ เค สี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นอาวุธจู่โจมที่มีประสิทธิภาพสูงและใช้ง่าย แม้จะมีการอ้างว่าการฝึกนี้ไม่ได้มีเจตนาเพื่อคุกคามและโจมตีเพื่อนบ้าน แต่นักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของเราก็มองตรงกันว่า เมื่อการฝึกเสร็จสิ้นลง ทหารเหล่านี้จะถูกนำไปประจำการณแนวรบอย่างแน่นอน และด้วยระยะเวลาการฝึกที่ไม่นานสำหรับการใช้อาวุธประเภทนี้ ให้เราต้องจับตาเป็นพิเศษ เพราะการฝึกกำลังพลในลักษณะกลุ่มย่อยเช่นนี้ มักจะมาพร้อมกับการเคลื่อนไหวของทหารรับจ้างที่ถูกนำมาเสริมกำลัง เพื่อเพิ่มความสามารถในการรบโดยที่อาจไม่ต้องใช้งบประมาณจากภาครัฐโดยตรง แต่ใช้เงินจากแหล่งอื่นเข้ามาสนับสนุน ซึ่งก็คือเงินเทานั่นเอง เรื่องนี้น่ากังวลอย่างยิ่งครับ มาดูสถานการณ์ที่เนิน สามร้อยห้าสิบ กันบ้างครับท่านผู้ชม จุดนี้ต้องบอกว่าคือสมรภูมิที่หนักที่สุดของการปะทะในปัจจุบัน กระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ถูกระดมยิงเข้าใส่เนินแห่งนี้ ยังคงตกอย่างต่อเนื่องและไร้ทิศทางในบางครั้ง จนน่าเชื่อว่าบริเวณนั้นอาจจะมีรถยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เจาะต่อคิวกันอยู่หลายคันเลยทีเดียว การทำงานของทหารไทยที่ประจำการอยู่บนเนินแห่งนี้ จึงเป็นงานที่ยากลำบากอย่างแสนสาหัส พวกเขาต้องเผชิญกับการยิงปูพรมอย่างหนักหน่วงจากฝ่ายตรงข้าม แต่ด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น ทหารหาญของเราได้เริ่มรุกคืบเข้าสู่พื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง ในการสำรวจพื้นที่เนิน สามร้อยห้าสิบ ยังถูกค้นพบเป็นที่ตั้งของเครือข่ายอุโมงค์และเพลิงหินธรรมชาติขนาดใหญ่จำนวนมาก ซึ่งถูกใช้เป็นฐานที่มั่นและหลบภัยของกำลังพลกัมพูชา อย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ชม เมื่อทหารไทยสามารถชี้เป้าได้อย่างแม่นยำว่าฐานที่มั่นเหล่านี้อยู่ตรงจุดใดบ้าง เราก็ได้ใช้ปืนใหญ่ระดมยิงโจมตีอย่างหนักหน่วงเพื่อถล่มอุโมงค์และเพลิงหินเหล่านี้ให้พังทลายลง ปิดเส้นทางเข้าออก และทำลายขวัญกำลังใจของข้าศึกที่ซ่อนตัวอยู่ภายใน เราเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานทหารไทยของเราจะสามารถเข้ายึดเนิน สามร้อยห้าสิบ ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และนี่จะเป็นชัยชนะที่สำคัญยิ่งในสมรภูมิแห่งนี้ แต่ก็ต้องให้เวลากับพวกเขาในการวางแผนและดำเนินกลยุทธ์อย่างรอบคอบ เพื่อลดความสูญเสีย และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานให้ได้มากที่สุด ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชม วงการภูมิรัฐศาสตร์โลกก็กำลังมีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาไม่แพ้กัน โดยเฉพาะบทบาทของประเทศมหาอำนาจอย่างจีน หลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เอกอัครราชทูตจีนได้ออกมาโพสต์ปฏิเสธคำกล่าวอ้างเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์จีนที่ถูกใช้ในการปะทะในภูมิภาคนี้ ล่าสุดนะครับ จีนได้แสดงท่าทีที่เด็ดขาดมากยิ่งขึ้น โดยเตรียมจะส่งทูตพิเศษเยือนทั้งกัมพูชาและไทยอีกครั้งในวันนี้ วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือการไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง และผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิง เพื่อฟื้นฟูสันติภาพกลับคืนมา นี่คือประเด็นที่ผมจับตาเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชม เพราะหากจีนสามารถดำเนินการนี้ได้สำเร็จ สหรัฐอเมริกาจะต้องหน้าแตกอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อใหญ่ทรัมป์ที่มักจะเคลมตัวเองเป็นเจ้าพ่อสันติภาพไปทั่วโลก แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันกลับยังไม่สามารถห้ามไทยให้หยุดยิงได้เลย ท่ามกลางการระดมยิงฐานคาสิโนและฐานสแกมเมอร์ของไทยอย่างต่อเนื่อง จีนเองก็คงมีหลายปัจจัยที่ทำให้ต้องเข้ามามีบทบาทในตอนนี้ ความเคลื่อนไหวทางฝั่งจีนถือว่าค่อนข้างเดือดเลยทีเดียว เพราะก่อนหน้านี้จีนค่อนข้างจะนิ่งเงียบมาโดยตลอด เราเห็นแต่ทางฝั่งอเมริกานี่โวยวายให้ไทยหยุดยิงหยุดยิง แต่จีนกลับเงียบกริบเหมือนกับกำลังซุ่มดูสถานการณ์อยู่เบื้องหลัง
ซึ่งผมมักจะบอกเสมอว่าเงียบๆนี่น่ากลัว ไอ้ที่โวยวายเนี่ยเราพอจะรู้ว่ามาไม้ไหน แต่อีเงียบๆเนี่ยไม่รู้เลย จะมาไม้ไหน การที่จีนออกมาแสดงท่าทีเส้นนี้ แสดงว่าสถานการณ์มีความซับซ้อน และมีผลประโยชน์ที่จีนมองเห็น และต้องการเข้ามาจัดการ และชัดเจนแล้วนะครับว่า จีนจะส่งทูตพิเศษมาเจรจาในวันนี้ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้กระนั้นก็ตามนะครับท่านผู้ชม ไทยของเราก็ยังคงไม่หยุดยิงโจมตีใส่ที่มั่นสำคัญ นั่นก็คือฐานคาสิโน และฐานสแกมเมอร์ของทางฝั่งกัมพูชา เรื่องนี้เองทำให้พ่อใหญ่ทรัมป์ถึงกับเงียบกริบไปเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกสั่งให้เราหยุดยิง พอเอาเข้าจริงๆ ก็เริ่มเงียบไป หลังจากที่รู้ว่ากองทัพไทยของเราเองก็เปิดหน้าแลกเหมือนกัน และได้ถล่มฐานสแกมเมอร์ในกัมพูชาไปแล้วถึง หก แห่ง และที่สำคัญคือคาสิโนเหล่านี้ล้วนอยู่ในบัญชีดำของสหรัฐอเมริกาแทบทั้งสิ้น สหรัฐขึ้นบัญชีดำคาสิโนเหล่านี้ไว้ทั้ง หก แห่ง เพราะมันเป็นฐานสำคัญของเครือข่ายสแกมเมอร์ที่สร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลก มิน่าเล่าสหรัฐถึงได้นิ่งเงียบเชียว คงจะแอบสะใจอยู่ลึกๆนั่นแหละครับท่านผู้ชม ก็ปล่อยให้ไทยถล่มไป เพราะใหญ่ทรัมป์ก็นิ่งอยู่ในตอนนี้ เหมือนกับกำลังหนุนหลังเราอยู่ห่างๆในความรู้สึกของผม แม้ว่าปากจะร้ายไปบ้าง แต่บางครั้งในมุมนี้ สหรัฐก็มีจิตใจที่เข้าใจสถานการณ์ดี โวยวายไปก่อน แต่ก็ไม่มีมาตรการกดดันไทยอย่างชัดเจนใดๆเลย เรื่องนี้น่าคิดนะครับ เพราะลึกๆแล้วสหรัฐก็รู้ดีว่าไทยของเรากำลังทำหน้าที่ไม่ใช่การขยายสงคราม แต่กำลังเป็นตัวแทนของโลก ในการล้างบางเครือข่ายมาเฟียอาชญากรรมข้ามชาติ เพื่อปกป้องประชาชนทั่วโลกจากภัยคุกคามของเครือข่ายสแกมเมอร์เหล่านี้ ผมเชื่อว่าสหรัฐเข้าใจในเรื่องนี้ดี และคงไม่มีชาติไหนกล้าที่จะเข้ามาถล่มฐานเหล่านี้ได้ขนาดนี้ หนึ่งในนั้นคือเกาหลีใต้ที่ได้ประกาศอย่างชัดเจนนะครับ และหนุนไทยอย่างเต็มที่ในการกำราบสแกมเมอร์ และเชื่อว่ายังมีอีกหลายประเทศที่สนับสนุนไทยของเราในเรื่องนี้ แหมกัมพูชาเองมันก็อ้างไปเรื่อยนะครับ ล่าสุดนี้อ้างว่าทหารไทยของเราเสียไปครึ่งหมื่น ซึ่งสวนทางกับสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ พวกเขากำลังปล่อย fake news และข่าวเท็จโจมตีไทยอย่างต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันก็วิ่งโร่ไปหาตัวกลางโลกให้มาหยุดไทย หยุด bomb ฐานสแกมเมอร์ต่างๆ แสดงให้เห็นถึงความสับสนและสิ้นหวังของฝ่ายตรงข้าม เหมือนกับว่าอดีตทหารหลายท่านก็ยังคงไม่พอใจกับการปฏิบัติงานในปัจจุบัน และเรียกร้องให้กองทัพไทยบุกยึดปอยเปตและเกาะกง เพื่อสร้างความได้เปรียบในการเจรจา นี่แหละครับท่านผู้ชมคือหัวใจหลักสำคัญของกัมพูชาจริงๆ ปอยเปตและเกาะกง หากเราสามารถยึดสองจุดนี้ได้ฮุนเซนจะต้องดิ้นตายอย่างแน่นอน นี่เป็นข้อเสนอที่มาจากอดีตผู้บังคับบัญชากองพันทหารม้า กรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ ซึ่งได้เตรียมแผนเสนอแผนการสู้รบให้กับกองทัพไทย เพื่อปกป้องอธิปไตยในเขตพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยท่านได้ระบุว่าหากกองทัพไทยยังคงจำกัดการสู้รบไว้เพียงแนวชายแดน ความขัดแย้งจะไม่มีวันจบสิ้น มันจะกลายเป็นวงจรที่ไม่รู้จบ วันนี้เขาเล่นเราสองคน พรุ่งนี้เราเล่นเขาสี่คน มันก็จะวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ โดยไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ดังนั้นท่านจึงเสนอให้กองทัพไทยใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า รุกเร็ว รุนแรง เด็ดขาด เจาะลึกเข้าไปในจุดไขแดงของฝ่ายตรงข้าม เพื่อสร้างความได้เปรียบสูงสุดในการเจรจา นี่ฟังแล้วดูเข้าทีเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชม ผมขออนุญาตใช้แผนที่คร่าวๆ เพื่ออธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจดังนี้นะครับ แผนที่คร่าวๆ นี่คือประเทศไทย อันนี้คือกัมพูชา ด้านบนที่เป็นสันปันน้ำและภูเขาเป็นส่วนใหญ่ จะเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ สอง ซึ่งก็ไล่เรียงกันมาตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานี สุรินทร์ ศรีสะเกษบุรีรัมย์ และอื่นๆ ตรงนี้เป็นพื้นที่ภูเขา การที่เรายันและยึดเนิน หกเจ็ดเจ็ด หรือเนินต่างๆ ไว้ได้นั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ดีอยู่แล้วและต้องทำต่อไป แต่ในข้อเท็จจริง การจะได้มาซึ่งข้อได้เปรียบในการเจรจาในภายหลัง เราจำเป็นต้องมีหมัดเด็ดในการทำการรบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ หนึ่ง ซึ่งดูแลพื้นที่ราบอย่างหนองหญ้าจานหรือบริเวณใกล้เคียงที่เป็นพื้นที่ราบและเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงแน่นอน สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงแน่ๆ คือการที่เราจะรุกเข้าไปยังปอยเปตครับท่านผู้ชม เราควรใช้กองพันรถถังบุกเข้าไปเลยในทันที และในขณะเดียวกันก็ให้มีกองกำลังป้องกันปีกคอยระวังการเข้าตีตัดปิดเส้นทาง หากเขาตีตัดปิดเราอย่างนี้ เราจะเสียกองพันรถถังหนึ่งกองพันไปอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นความสูญเสียที่ใหญ่หลวง แต่ถ้าเราเอากองพันรถถังเข้าไปยึดปอยเปต โดยมีทหารม้าลาดตระเวนระวังป้องกันปีกทั้งสองข้าง คำถามคืออะไรจะเกิดขึ้นครับ
กำลังที่อยู่ทางด้านบนที่กองทัพภาคที่สองกำลังปะทะอยู่ ก็จะต้องถูกดึงกำลังลงมาช่วยปอยเปต กำลังที่อยู่ทางด้านล่างแถบตราดที่ต้องเผชิญหน้ากับกำลังทัพเรือของกัมพูชา ก็จะต้องถูกดึงกำลังลงมาช่วยปอยเปตเช่นกัน มันจะทำให้ข้างบนรบง่ายขึ้นไหมครับ มันจะทำให้ข้างล่างรบง่ายขึ้นไหมครับ คำตอบคือง่ายขึ้นมากนั่นเองครับ หรือไม่อีกหนึ่ง option ที่สามารถทำได้ และเป็นสิ่งที่เขาไม่คิดแน่ ๆ คือ วันนี้เรามีเกาะที่เป็นของไทยแล้ว แต่เกาะกงนั้นเป็นของกัมพูชา ผมถามว่าแทนที่เรือฟริเกตของเราจะทำหน้าที่เพียงป้องกันไม่ให้มีการขนส่งน้ำมันเข้าสู่กัมพูชาเท่านั้น เราควรจะต้องทำสิ่งที่เขาคาดไม่ถึง ผมถามว่าถ้าเกิดกองทัพเรือเรา แทนที่จะสู้ที่ตราดเพียงอย่างเดียว แบ่งกำลังอีกส่วนหนึ่ง ยึดเกาะกงเลยครับ ทีนี้ล่ะครับท่านผู้ชม สั่นแน่นอน พอยึดเกาะกงปั๊บ ค่อยมาเจรจาต่อรองกำลังที่อยู่ตรงชายแดนบกภาคที่ หนึ่ง หรือแม้แต่ภาคที่ สอง ก็จะต้องถูกดึงลงมาช่วยเกาะกงถูกไหมครับ อันนี้มันจะเป็นยุทธวิธีที่ทำให้กองทัพภาคที่ สอง และภาคอื่นๆ รบได้ง่ายขึ้นอย่างมหาศาล เพราะในการเปรียบเทียบกำลังรบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรือรบ รถถัง หรือเครื่องบินรบกำลังรบที่เรามีอยู่เหนือกว่าเขามากอยู่แล้ว นอกจากนั้นเรายังมีกองทัพอากาศที่คอยสนับสนุนในการเปิดน่านฟ้า และครองความได้เปรียบทางอากาศเหนือเขาอีกด้วย เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตสรุปว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเรายังคงปะทะกันตามแนวชายแดน โดยยึดหลักพื้นที่ใครพื้นที่มัน มันก็จะเป็นการปะทะที่ไม่มีวันจบสิ้น วันนี้เขาเล่นเราสองคน พรุ่งนี้เราเล่นเขาสี่คน มันก็จะวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ได้ความได้เปรียบที่แท้จริงกลับคืนมา ดังนั้นเราต้องทำเรื่องที่คาดไม่ถึง ต้องทำเรื่องที่ทำให้เราได้เปรียบ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในกองทัพภาคที่หนึ่งหรือพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับกองทัพเรือ เราต้องรุกให้มากกว่านี้ เพื่ออะไรครับ เพื่อทำให้เขาเกิดความระสำระสายในกองกำลังที่พวกเขาวางไว้ อย่าลืมนะครับ สี่ เดือนที่ผ่านมา พวกเขาก็เตรียมการมาอย่างดี สี่ เดือนที่ผ่านมา เราเตรียมการแค่เฉพาะคิดว่าจะยึดพื้นที่ของเราที่โดนเขาลุกล้ำมาคืนเท่านั้น วันนี้คำตอบมันไม่พอครับท่านผู้ชม ถ้าเราอยากได้พื้นที่ของเราคืนมาโดยง่าย และต้องการยุติความขัดแย้งนี้อย่างเด็ดขาด เราต้องเจาะไข่แดงเข้าไปครับ และปอยเปตคือหนึ่งในจุดไข่แดงที่สำคัญที่สุด ข้อดีของปอยเปตคืออะไรครับ ใครๆก็บอกว่าสแกมเมอร์อยู่ที่นั่น ถ้าเราสามารถยึดพื้นที่ปอยเปตได้ เราอาจจะช่วยคนไทยและคนชาติอื่น ๆ ที่ตกเป็นเหยื่อสแกมเมอร์ได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมมหาศาล และเราอาจจะสามารถมีข้อมูลหลักฐานที่ชัดเจนว่าเครือข่ายสแกมเมอร์มีอยู่จริง ๆ ในปอยเปตจริง ๆ ก็ได้ แล้วทำไมกองทัพไทยของเราไม่ลองไปเที่ยวปอยเปตกันดูล่ะครับ นี่คือคำถามที่สำคัญ นี่คือโอกาส ไม่ใช่แค่การป้องกัน แต่มันคือการยุติปัญหาที่เรื้อรัง และการแสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยมีความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติอย่างแท้จริง อี พี นี้มีความเคลื่อนไหวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เป็นกำลังใจให้เชฟด้วยนะครับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าจะมีข่าวสารอะไรที่มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนกว่านี้ ผมจะนำมาอัปเดตกันอย่างแน่นอน เพราะสถานการณ์ก็ยังคงทรงตัวอยู่นะครับ ส่งตัวในที่นี้คือฝั่งกัมพูชาก็ยังคงยิงใส่ไทยอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชม ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ